ห้านะครับห้าองค์ ห้าองค์ห้าพิมพ์
อ๋อ บางทีจะเป็นวัดองค์นอน รู้แล้วละเพราะว่าสามพี่น้องเป็นคนสร้าง
แล้วก็นี่หนึ่งพันนะครับ
แล้วเขา
นี่ก็
ตามวันเกิดเขาสร้างตาม
ห้าเหรียญเหมือนกันนะครับ
พระนอนก็วันอังคาร
นี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยนี่ก็ห้าห้าเหรียญนะครับ
เป็นพระนอนด้วยเหรอ บางพี
เป็นชุด
บางพีใหญ่สมุทรปราการเนี่ย เออ
ใครอยากได้เป็นชุดก็ตรงนี้เลยนะครับ
มันไม่เคยอ่านประวัติแล้วจำไม่ได้
อันนั้นเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมพิมพ์
แต่รู้ว่าเป็นสามพี่น้องสร้าง
สาเกย้อนยุคห้าสิบปีเนื้อเงินวัดเพชรสมุทร วรวิหารจังหวัดสมุทรสงครามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบนะครับมีกล่องให้เรียบร้อยนะครับเป็นกล่องกำมะหยี่สวย สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่บางปะแก้วนะครับนี่ อยู่บางปะแก้วกำลังจะเดินทาง ไปที่สมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองนั่นแหละครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปวัดไหนก็มารอรุ้นด้วยกันนะครับมีหลายวัดนะครับ ที่ แม่กลองครับ นั่นครับผมจะไปนั่งรถตู้นะครับ นั่งรถตู้ รถตู้ก็จะไปสมุทรสงครามแล้วก็ผ่าน มหาชัยนะครับนะ รถตู้ที่เพื่อนๆมองเห็น ใครจะไป แถวสมุทรสงคราม แถวมหาชัย ก็มานั่งรถตู้ที่บางปะแก้วได้นะครับ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับ ผมก็ขึ้นนั่งบนรถตู้แล้วนะครับ ราคารถตู้ก็เจ็ดสิบบาทนะครับ ราคาขึ้นสิบบาทนะครับสมัยก่อนมาก็หกสิบบาท ก็ยังว่านะครับ น้ำมันแพงก็ต้องตามยุค ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแม่กลองแล้วนะครับ ลงจากรถตู้เรียบร้อยนะครับ ขึ้น รถตู้รถตู้ออกก็ แปดโมงสี่สิบนะครับ มาถึงแม่กลองก็เก้าโมงสี่สิบ เดี๋ยวจะพาไปวัด หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นวัดแรกนะครับวันนี้ สำหรับการเดินทางมาที่แม่กลองหรือว่าสมุทรสงครามนะครับ สมุทรสงครามก็ถือว่าเป็น จังหวัดที่ เล็กที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่คือวัดแรกนะครับที่ผมพาเพื่อนๆมานะครับ ก็คือวัดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หรือว่า วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับ ก็เคยพา มาบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เราจะพา มาอีกครั้งนะครับ เผื่อว่าจะมีวัตถุมงคลใหม่ๆออกมานะครับ ตั้งแต่ปีใหม่ผมก็ไม่ได้มานะครับ วันนี้ผมมาตรงวันอังคารนะครับ ซึ่งไม่ใช่วันหยุด คนก็มาไหว้หลวงพ่อ ไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ก็จะเยอะนะครับ ก่อนจะเข้าไปกราบขอพรนะครับ ตรงนี้ก็จะมา จุดธูปจุดเทียนนะครับ ด้านในจะจุดธูปจุดเทียนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามากราบ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมวัตถุมงคล เราก็จะมาปิดทอง องค์หลวงพ่อตรงนี้นะครับ นี่คือองค์จริงนะครับ ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ กราบขอพรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วนะครับเดี๋ยวพาชมวัตถุมงคลนะครับ จะมีแบบใหม่ๆออกมาไหมครับมาดูกันนะครับ นี่เป็นองค์แบบบูชานะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ สองพันแปดร้อย แล้วก็ สามพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็อยู่ที่เนื้อนะครับอยู่ที่เนื้อ หนึ่งพันหกร้อย สามพัน ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเหรียญ แล้วก็มีสองร้อย เป็นเหรียญขนาดต่างๆนะครับแล้วก็มี นี้สี่ร้อยนี้สวยนะ เป็นลมดำแล้วตรงกลางเป็น เนื้อเงินผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็มีสองร้อยนะครับ นี่เป็นเหรียญอย่างนี้ก็สวย นี่เป็นพระศิวลีนี่มีตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็สองร้อยนะครับ
ไหนหนองหนองแป้งโง
แม่บอกหน่อเชงโง่
หนองแป้ง
หน่อเชง
แล้วก็
โง
โง่
มี
ที่ไหน
อีเต้งอ่ะไม่ไม่
สามร้อยสอง
หนองแป้ง
ไม่
ร้อยนะครับ
โง
ไอ้นี่นะที่สีเขียวสีฟ้าเห็นนั่นนะหน่อชอยโง่
อ๋ออ๋ออ๋อ มาช่วยอยู่ ทำไมเป็นเป็นอุ้มบาทเหรอ หลวงพ่อแหลมอ่ะ
ใช่ หลวงพ่อแหลม
อ๋อเป็นเป็นพิมพ์อุ้มแหละอุ้มบาท
บาท
เมื่อกี้ฉันเข้าไปไหว้ฉันก็ไม่รู้เห็นเห็นพระประธานไม่ใช่เป็นอุ้มบาท ที่อยู่ที่นั่งอยู่บนแท่นน่ะ นั่นเป็นปางอีกปางหนึ่งใช่ไหม
เออ จริงๆต้องปางอุ้มบาทไงนั่นแหละฝั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออหลวงพ่อแหลมเป็นปางอุ้มบาท
นี่เป็นชุดนะครับเพื่อนๆนี่เป็นชุด
เนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะก็จะเป็นหนึ่งในสามพี่น้อง
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าหนึ่งพันนะครับ
หลวงพ่อแหลมเป็นหนึ่งในสามพี่น้องของหลวงพ่อ
ห้านะครับ
คนละกัน
ห้าองค์
ที่วัด
ห้าองค์ห้าพิมพ์
ที่วัดวัดวัดบางพีจะเป็นวัดองค์นอน
อ๋อ รู้แล้วละเพราะว่าสามพี่น้องเป็นคนสร้างแล้วเขา
แล้วก็นี่หนึ่งพันนะครับ
สามพี่น้อง
นี่ก็
อุ้มตามวันเกิดเขาสร้างตามวันเกิด
ห้าเหรียญเหมือนกันนะครับ
พระนอนก็วันอังคาร
นี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยนี่ก็ห้าห้าเหรียญนะครับ
เป็นพระนอนด้วยเหรอ บางปี
เป็นชุด
บางปีใหญ่สมุทรปราการใช่ไหมเออ
ใครอยากได้เป็นชุดก็ตรงนี้เลยนะครับ
มันไม่เคยอ่านประวัติแล้วจำไม่ได้
อันนั้นเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมพิมพ์
แต่รู้ว่าเป็นสามพี่น้องสร้าง
สาเกย้อนยุคห้าสิบปีเนื้อเงินวัดเพชรสมุทร วรวิหารจังหวัดสมุทรสงครามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
อันนี้ใช้
หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบนะครับมีกล่องให้เรียบร้อยนะครับเป็นกล่องกำมะหยี่สวยงามนะครับ
แต่อุ้มแต่ไม่สวย
นี่จะเป็นรุ่นแบบลงยานะครับ
บางคนเขาก็ว่าเป็นวัดไร่ขิงไม่ไม่รู้อะไร
เหรียญละห้าร้อยนะครับเหรียญละห้าร้อย เนี่ย
เพราะว่าจริงๆแล้วก็บอกมีอยู่คนหนึ่งในขบวนสามพี่น้อง
นี่พระสังกัจจายก็มีหนึ่งพันแล้วก็เจ็ดร้อยนะครับ
ไม่สร้างตามวันเกิด มันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นปางอะไร เข้าใจปะ ไม่ไม่สร้างตาม
นี่ครับเหรียญละห้าร้อยเนี่ย สีก็ประจำวันเกิดนะครับ มาตรงนี้ห้าร้อยนะครับ นี่พศอะไรเหรอ หกหกห้านะครับมีสร้างปีหก สร้างปีหกห้านะครับเนี่ยราคาห้าร้อยนะครับ มาตรงนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยนะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยนี่คือมี เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีสามพันสองนะครับ มีกล่องอย่างดีนะครับ ราคาก็มีตั้งแต่ สองพันเก้า สามพันสอง เจ็ดพันสองนะครับตามขนาดนะครับ ตรงนี้เป็นเหรียญนะครับ ก็มีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็สองร้อยยี่สิบ นี่เป็นแบบร้อยองค์นะครับร้อยแปดสิบสวยมากนะครับ มีสองร้อยแล้วก็ เล็กๆนี่สองร้อยนะครับ แบบอยู่ในหลอดตะกรุดนี่สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีสองร้อยสามสิบร้อยแปดสิบ ถือว่าวัตถุมงคลทางวัดไม่ได้ราคาสูงนะครับแล้วก็รูปทรงก็สวยงามนะครับ นี่แบบ แบบตั้งหน้ารถก็มีนะครับสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็มี นี้เจ็ดร้อยนะครับ ก็หนึ่งพันนะครับ นี่แบบห้อยหน้ารถนะครับสามร้อยนะครับ แบบเป็นผงก็มีนะเพื่อนๆนี่แบบเป็นพระผง นี่ เป็นชุดเนี่ย สองร้อยนะครับแล้วก็เป็นองค์องค์อย่างนี้ร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบสองร้อยเจ็ดสิบ นี่มีตั้งแต่ราคานี้นะครับ แล้วก็มีหกร้อยแล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบ ห้าร้อยนะครับ นี่ครับ เป็น ตรงนี้จะเป็นเนื้อผงนะครับ มีตั้งแต่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเนื้อผงก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับ เหรียญละร้อยก็มี แต่เป็นเนื้อเงินนั่นนะตรงนั้นนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นกรอบแบบบูชา เป็นเนื้อผงนะเพื่อนๆนะเป็นเนื้อผงแต่เขาใส่เครื่องกรอบให้อย่างดีนี่เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อย นี่ก็คือวัตถุมงคล ราคาปัจจุบันนะครับ แต่ผมดูแล้วก็ ไม่มี ยังไม่มีรุ่นใหม่ออกมานะครับยังเป็นวัตถุมงคล รุ่นเก่าอยู่นะครับ ยังไม่มีเหรียญออกมาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าผมก็เคยพาเพื่อนๆมาหลายรอบนะครับ แต่ก็ถือว่าราคาไม่สูงมากนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ สำหรับวัตถุมงคล ของ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างรุ่นต่างๆนะครับเนื้อเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวัดนะครับที่ผู้คนมากราบขอพรเยอะนะครับ ยิ่งวันหยุด ยิ่งเยอะนะครับ หลังจากชมวัตถุมงคลแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเดิน รอบๆวัดนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมองค์จำลองนะครับ แล้วก็จะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ มีท้าวหิรัญ พระนาสูรนะครับ วัดก็จะอยู่ติดแม่น้ำนะครับ มีเรือข้ามฟากด้วยนะเพื่อนๆ บรรยากาศดี มากันได้นะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เหมือนผมมานั่งรถตู้มา นั่งรถตู้มาลงแม่กลองนะครับ ค่ารถตู้ก็เจ็ดสิบบาท ขึ้นมาอีกสิบบาท ตอนนั้นหกสิบ นี่ครับเรือข้ามฟาก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ